ใครกรี๊ดขอให้รวย ค่ะเรียนท่านผู้บริหารบริษัทคังเซนเคนโกอินเตอร์เนชั่นแนลที่เคารพ ท่านผู้นำระดับ director และท่านผู้นำระดับ manager ที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันกษินาถโพธิ์ทอง ตำแหน่ง Crown Star Director จากจังหวัดกาญจนบุรี สวัสดีค่ะ ผู้ที่เปิดโอกาสทองทางธุรกิจให้กับดิฉันก็คือ คุณพ่อและคุณแม่ของดิฉันเองค่ะ ท่าน Crown Star Director ธนวัฒน์และท่าน Crown Star Director ยมนทพรทิติกรโพทอง วันนี้ไม่ได้มาอยู่จังหวัดกาญจนบุรีขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านด้วยค่ะ ดูหน้าดูโง่เฮงนะคะคังเซนมีหนังสือให้ดูโง่เฮงนะคะดูโง่เฮงแล้วเนี่ยในห้องนี้เป็นเศรษฐีคังเซนทั้งห้องปรบมือให้เศรษฐีคังเซนด้วยค่ะ ดิฉันนะคะอดีตดิฉันรับราชการครูค่ะอาชีพครูเป็นอาชีพที่ดีและมีเกียรติในห้องนี้มีข้าราชการมีครูไหมคะห้องนี้มีคุณครูไหมคะ ขอเสียงปรบมือให้แม่พิมพ์ของชาติด้วยค่ะ แต่ดิฉันมีปัญหา หนักมากๆเป็นฝ้าและเป็นหนี้ ต้องหาหนทางค่ะหาหนทางออกให้ได้นะคะว่าจะทำอย่างไรให้หลุดหนี้นะคะสมัยที่ดิฉันรับราชการนะคะ ผ่อนทุกอย่าง ผ้าปูที่นอนปลอกหมอนช้อนชามแก้วน้ำกระติกน้ำร้อนกระติกน้ำเย็นผ่อนหมดเลยเจ้าแม่เงินผ่อนนะคะวันสิ้นเดือนเนี่ย ก่อนจะถึงวันสิ้นเดือน2วันดิฉันมานั่งจดและผ่อนอะไรผ่อนอะไรบ้างเงินหมดแล้วแต่รายการผ่อนยังไม่หมดค่ะกู้ทุกอย่างยกเว้นระเบิด <laughs> ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ ลูกก็โตขึ้นทุกวันจะทำอย่างไรดี ข้าราชการเบิกทุนการศึกษาให้ลูกได้เบิกค่าเล่าเรียนได้แต่ว่าไม่พอนะคะจนกระทั่งดิฉันมีโอกาสได้มาเจอกับธุรกิจคังเซน โดยการแนะนำของคุณพ่อและคุณแม่ ตอนนั้นนะคะดิฉันเป็นครูด้วย ขายของด้วยโรงเรียนเลิกงานตอนเย็นดิฉันไม่เคยได้กลับบ้านเลยค่ะ ไปขายของต่อนะคะสารพัดที่จะขายนะคะ กว่าจะมาเจอคังเซนดิฉันสมัครมา20กว่าบริษัทคังเซนเนี่ยเป็นบริษัทที่ ถึงได้ประสบความสำเร็จนะคะ บริษัทไหนไม่ดีทำแล้วไม่ได้ดิฉันก็เลิกทำแล้วไม่ได้ก็เลิกทำได้ไม่ดีก็เลิกนะคะ20 บริษัทจนกระทั่งมาเจอคังเซนเป็นบริษัทที่ 21 ค่าสมัครก็ไม่มีนะคะทุกท่านค่ะ คุณพ่อคุณแม่ดิฉันเป็นคนสมัครให้ด้วยความไม่เต็มใจนะคะวันนั้นดิฉันก็โมไปขายสินค้าขายเครื่องสำอางขายประกันขายอะไรต่ออะไรอยู่ทางบ้านจับสมัครแล้วโทรศัพท์บอกฉันว่ากลับบ้านด่วน ดิฉันก็ตกใจนึกว่าคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่บ้านเป็นอะไรพอกลับมาถึงบ้านปรากฏว่า ให้มาฟังคังเซนเขาบอกเนี่ยเขาสมัครคังเซนให้แล้วให้มาฟังหน่อย ดิฉันก็มองสภาพคนที่มาชวนดิฉันนะรถก็เก่าเก่ารถเก่าแล้วก็เสียงก็ดังมากเลยนะดิฉันก็เป็นอาจารย์ถึงว่าจนแต่รสนิยมสูงนะคะ รถเก่ามากเลยเนี่ยเหรอจะมาชวนดิฉันทำธุรกิจ เขาบอกว่าให้ชวนคนดิฉันก็อ่ะไหนๆเขาบอกแล้วก็ไปพาไปบ้านหนึ่ง ปรากฏว่าดิฉันก็ไม่กล้านั่งรถเขาหรอกเพราะรถเขาทั้งเก่าทั้งเปื้อนดิฉันก็กลัวกระโปรงดิฉันจะเปื้อนนะคะแต่ว่าก็พาไปแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ตอนที่ดิฉันรับราชการครูนะคะทุกท่านคะ ดิฉันก็เป็นคนรักสวยรักงามดิฉันเห็นคนที่ใส่ชุดผ้าไหมเนี่ยดิฉันก็ใฝ่ฝันเหลือเกินมีอยู่วันหนึ่งนะคะเห็นเขาใส่ชุดผ้าไหมสีชมพูอ่อนโอ้โหดิฉันบอกว่าเกิดมาชาติหนึ่งขอมีชุดผ้าไหมชุดเดียวก่อนตายสีชมพูอ่อนดิฉันฝันเห็นชุดผ้าไหมสีชมพูอ่อนนะใฝ่ฝันมาตั้งหลายปีก็ยังไม่เคยได้นะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งดิฉันก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดผ้าไหมสีบานเย็นโอ้โหมันเด่นกว่าสีชมพูอีกนะไม่เอาแล้วสีชมพูไม่เอาเอาสีบานเย็นดีกว่าเพราะชาตินี้มีสิทธิ์จะมีชุดผ้าไหมได้แค่หนึ่งชุดเอาสีบานเย็นดิฉันใฝ่ฝันถึงผ้าไหมสีบานเย็นมาหลายปีก็ยังไม่ได้ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งไปเห็นคนใส่ผ้าไหมสีครีมใส่สร้อยมุก สวยงามเหมือนเจ้าหญิงมองดูดี ดีนะคะชาตินี้ขอชุดผ้าไหมสีครีมก็แล้วกันนะคะ ใฝ่ฝันอยากจะได้ผ้าไหมสีครีมมาตั้งหลายปีก็ยังไม่ได้จนกระทั่งวันหนึ่งเห็นคนใส่ผ้าไหมสีเขียวหัวเป็ดโอ้โหมันเขียวแล้วขับผิวผ่องไปทั้งตัวเลยนะไม่เอาแล้วสีครีมมันอ่อนเอาสีเขียวหัวเป็ดดีกว่า ใฝ่ฝันถึงผ้าไหมสีเขียวหัวเป็ดมาหลายปีก็ยังไม่ได้นะคะ ในที่สุดนะคะมันเป็นแค่ความฝัน จนกระทั่งพอดิฉันมาทำธุรกิจคังเซนนะคะมาทำธุรกิจคังเซนดิฉันถามว่าขายอะไรสมัยนั้นคังเซนมีก็มุกขัดจิ้วเครื่องสำอางหรอและดิฉันหน้าดำปิดปีจะไปขายเครื่องสำอางได้อย่างไรเป็นฝ้าหน้าดำปิดปีเลยนะคะก็ ลองดูเขาบอกลองดู เข้าบ้านไหนก็เขาก็ไล่ออกบอกหน้าดำหน้าดำเป็นฝ้าหน้าดำจนกระทั่งเขาบอกว่าให้หาสมาชิกดิฉันก็ไปหาคนที่สวยที่สุด คนที่สวยที่สุดแล้วบอกว่า มันมีผงซักฟอกด้วยไงคังเซนมีผงซักฟอกดิฉันก็สาธิตขายแต่ผงซักฟอกเก็บแคตตาล็อกเงียบเลยไม่ให้รู้เลยว่ามีเครื่องสำอางเพราะว่า พอบอกว่าขายเครื่องสำอางเขาก็ไล่ออก ไปทำหน้าตัวเองให้ดีก่อนไปแล้วค่อยมาแนะนำชาวบ้านเขาบางคนก็พูดจาหยาบคายว่าดิฉันน่ะหน้าดำเหมือนก้นหม้อหน้าดำเหมือนก้นกระทะ ขายเครื่องสำอางไม่ได้เลยดิฉันก็หาคนที่สวยมาเป็นลูกทีมนะคะชื่อน้องแม้บอกน้องแม้พาพี่ไปนะไปขายผงซักฟอกนะแต่น้องแม่นะใช้เครื่องสำอางจนสวยจนใสจนทั้งหมู่บ้านถามว่าแม่ใช้อะไรหน้าใสแม่ใช้อะไรหน้าสวยใช้คังเซนซื้อชุดหนึ่งทุกคนสั่งเลยชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านเมียกำนันเมียผู้ใหญ่บ้านก็สั่งกันดิฉันก็ไปเลยจับมือน้องแม่สัญญาขึ้นรถน้องแม่อย่าบอกนะว่ามาขายเครื่องสำอาง ไม่บอกได้ บอกว่ามาขายผงซักฟอกจับมือนะอยู่ในรถจับมือสัญญานะน้องแม่มาขายอะไร ขายผงซักฟอกเดี๋ยวต้องพูดอย่างนี้นะพอถึงบ้านลูกค้าปุ๊บจอดเลยเดินขึ้นไปดิฉันก็ให้น้องแม่นำหน้าดิฉันเดินตามหลังให้บังหน้าดิฉันหน่อยหน้าดิฉันดำปิดปีเลยค่ะ เอ้า เมียกำนันถามเอ้าแม่มาทำอะไรมาขายเครื่องสำอางเท่านั้นแหละเขาเห็นหน้าดิฉันก็บอกจะรีบไปประชุม ดิฉันขึ้นรถบอกน้องแม่ไหนสัญญากับพี่แล้วไงบอกว่าไม่มาขายเครื่องสำอางเนี่ยพอบอกมาขายเครื่องสำอางเขาเห็นหน้าพี่ดำปิดปีเขาก็ไม่เอาสิหนูขอโทษหนูลืมไป อีกครั้งหนึ่งดิฉันอยู่เมืองกาญ ไปสปอนเซอร์คนที่หัวหินให้เขาใช้ เครื่องสำอางคังเซนยกกันนั่งหน้าสวยหน้าใสชื่อน้องนุ้ย ทั้งหัวหินเลยใช้ นุ้ยใช้อะไรคังเซนนุ้ยใช้อะไรคังเซนโอ้โหคนก็สนใจสั่งคังเซนตั้งหลายชุดสั่งเยอะมากเลยน้องนุ้ยบอกนะบอกมาหาหน่อยมาหาหน่อยคนสั่งคังเซนหลายชุดดิฉันก็เตรียมเครื่องสำอางคังเซนใส่รถแล้วก็ขับรถไปถึงหัวหินนุ้ยนุ้ยขออาคุยกับลูกค้าหน่อยสิเราก็คุยนะหน้ากำลังดำนะกำลังรักษาฝ้าอยู่นะอย่าตกใจนะไม่เป็นไรเอาชุดที่นุ้ยใช้นะเอาชุดที่นุ้ยใช้นะเราก็บอกเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ถ้าเนี่ยหน้าเป็นฝ้านะถ้าเห็นอย่าตกใจอย่าโกรธนะไม่โกรธหรอกเอาแบบนุ้ยเอาแบบนุ้ยเพราะนุ้ยหน้าสวยหน้าใส ดิฉันขับรถจากเมืองกาญไปหัวหินดิฉันคุยทุกระยะถึงตรงนี้แล้วนะคะถึงตรงนี้แล้วนะคะอย่าตกใจนะคะเป็นฝ้าหน้าดำกำลังรักษาอยู่นะคะบอกไม่เป็นไรเอาชุดของนุ้ยเอาชุดของนุ้ยท่านขาเขาเป็นร้านอาหารทะเลใหญ่มากรวยมากเลยนะคะดิฉันขับรถไปจอดเอียดเขาคอยดิฉันตั้ง2 ชั่วโมง เขากำตังไว้เรียบร้อยแล้วพอดิฉันจอดรถปุ๊บเขาเดินมาต้อนรับที่ใกล้ๆจะถึงรถอยู่แล้วพอดิฉันเปิดประตูลงจากรถนะพอหน้าโผล่ไปเท่านั้นแหละเขาหันหลังกลับเลยนะดิฉันคว้าข้อมือมับหยุดก่อน <laughs> ดิฉันไม่ให้เป็นแบบเมียกำนันอีกแล้ว ความข้อมือมัดหยุดก่อนดิฉันมาไกล <laughs> ไม่ซื้อไม่เป็นไรขอสาธิตนิดเดียว ดิฉันก็เอาสาธิตที่หลังมือเขานะคะสาธิตหลังมือเอาชุดสามประสานสาธิตหลังมือแล้วให้เปรียบเทียบมือสองข้างขาวไหมขาวกว่ากันนะดิฉันก็ คุยเคลิ้มเลยนะเคลิ้มไปเคลิ้มมาเขาบอกขอสาธิตที่หน้าได้ไหมได้ค่ะพอสาธิตที่หน้าเสร็จปุ๊บที่บอกว่าจะรีบไปธุระไม่ไปหรอกอยู่กับดิฉันครึ่งวันซื้อไป 20,000 กว่าบาทปรบมือดังๆให้เครื่องสำอางคังเซนค่ะ พูดให้น้อยสาธิตให้ไวที่สุดสาธิตแบบสายฟ้าแลบดิฉันต้องจู่โจมทันทีเลยนะคะแล้วมีอีกครั้งหนึ่งนะคะไปสมุทรสาครไปสาธิตผงซักฟอกดิฉันจะไม่เปิดด้วยเครื่องสำอางดิฉันจะสาธิตผงซักฟอกพอเขามามุงดูพอเขาซื้อปุ๊บ พอเป็นกันเองแล้วสนิทสนมแล้วนะคะได้แชร์ประสบการณ์แล้วว่าหน้าน่ะที่ดำเพราะว่าไปลอกหน้าทำ baby face มา3 ครั้งเรียกว่ากำลังรักษาอยู่ตอนนี้ดีขึ้นแต่ยังไม่หายขาดนะคะสาธิตหลังมือดิฉันจะขอสาธิตหลังมือก่อนสาธิตหลังมือเสร็จพอเขาเห็นว่ามันสวยเขาก็จะขอสาธิตหน้าพอดิฉันได้สาธิตหน้านะเขาซื้อหมดเลยทั้งแคตตาล็อกเขาซื้อหมดเกลี้ยงเลยนะ บ้านติดกันมากระซิบว่าเธอจะบ้าเหรอคนขายหน้าดำปิดปีเธอซื้อได้ไง เขาบอกว่าหน้าดำมันหน้าคนขายแต่หน้าฉันขาวฉันเลยซื้อ แล้ว1 เดือนดิฉันก็ไปเยี่ยมเขาทีหนึ่งนะคะ1 เดือนก็เยี่ยมเขาทีหนึ่งแล้วเดือนที่3คนข้างๆน่ะที่เคยว่าดิฉันหน้าดำที่เคยมาเตือนร้านเสริมสวยว่าเธอซื้อได้ไงเจ้าคนขายหน้าดำปิดปี เขามากระซิบกับช่างเสริมสวยว่าให้ถามดิฉันทีว่าทาตัวไหนบ้างบอกให้หมดเจ้าของร้านเสริมสวยก็มาบอกดิฉันเขาเป็นคนซื้อบอกเนี่ยร้านข้างๆเขาให้มาถามว่าพี่น่ะใช้อะไรบ้างบอกให้หมดดิฉันก็บอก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 แล้วเขา ก็ไปบอกทางโน้นทางโน้นถามว่ามีอะไรอีกไหม <coughs> บอกหมดแล้วนั่นถามว่าแล้วยังมีอะไรอีกไหมที่เขาต้องใช้แล้วจะให้ดีอย่างดิฉันน่ะนะคะนี่คือคนหน้าดำเป็นฝ้าหน้าดำปิดปีทำไมทำได้ แล้วมีอีกครั้งหนึ่งก็ หน้าดำมากเลยโอ้โห ดิฉันนะใช้เครื่องสำอางคังเซนพร้อมกับลูกสาวนะคะลูกสาวก็คือท่านคาวสตาร์ออนกัญญาต้นน้ำโชว์ตัวหน่อยค่ะ ตอนนั้นลูกสาวยังเรียนหนังสืออยู่นะคะมุกกระปุกหนึ่งเราใช้กัน2 คนแม่ลูกนะคะแม่แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งลูกเอาไปกรุงเทพครึ่งหนึ่งนะคะพอ1 เดือนลูกกลับมาบ้านนะลูกหน้าขาวอมชมพูเลยส่วนแม่หน้าดำปิดปีเลย จะโทษมุกหรือโทษหน้าเรา ต้องโทษหน้าเราถ้ามุกทำให้หน้าดำหน้าลูกก็ต้องดำหน้าเราก็ต้องดำใช่ไหมคะแต่ หน้าลูกขาวจั๊วะเลยขาวอมชมพูแล้วก็เอาลูกเป็นจุดขายลูกต้องช่วยแม่นะอาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์ลูกจะต้องกลับมาบ้านลูกต้องช่วยแม่นะอาทิตย์นี้ต้องการเงินเท่าไหร่ต้องการเงินเท่าไหร่ก็เอาลูกเอาของสมมติต้องการ 2,000 ลูกไปส่งของร้านนี้นะ 3,000 บาทนะลูกเก็บตังค์มา 3,000 แล้วลูกเอาไป 2,000 ไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพอีก 1,100 เราเก็บไว้นี่คือเราจะให้ลูกรู้จักค่อยๆค่อยๆเข้ามาแบบนี้นะคะแล้วลูกใช้คังเซนหน้าใสกิ๊กเลยนะเราก็เอาลูกเป็นจุดขายไปสมุทรสาครร้านนี้รวยมากเลยก็บอกลูกลูกเข้าไปสาธิตเลยนะหิ้วตะกร้าไปสาธิตเลยนะลูกนะคุณบัวนะสาธิตชุดไหนซื้อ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 ไปถึงเครื่องฟอกอากาศซื้อไว้ 20,000 กว่าบาทส่วนดิฉันทำไงรู้ไหมขับรถปุ๊บดิฉันปรับเบาะนอนแกล้งเอาหนังสือพิมพ์บังหน้า <laughs> ไม่ให้เขาเห็นไงไม่ให้เขาเห็นว่าดิฉันเขาถามว่ามากับใครคุณบัวบอกมากับคุณแม่คุณแม่อยู่ไหนนอนในรถบอกอ่านหนังสืออยู่ในรถไม่ลงเชิญคุณแม่ลงมาบอกอย่าให้เขามาเห็นแม่เด็ดขาดเลยนะอ่านหนังสือพิมพ์บังหน้ากลัวเขาเดินมา ลูกจะเอาอะไรแม่ส่งให้แม่ส่งให้ลูกไปสาธิตสาธิตสาธิตพอลูกสาธิตเสร็จลูกก็ไปเรียนกรุงเทพ ดิฉันอยู่เมืองกาญคนเดียว ทำไงล่ะของสินค้าเขาหมดจะต้องมาส่งลูกติดลูกดูหนังสือจะสอบตายแล้วทำไงขณะที่หลังจากที่ซื้อเครื่องสำอางดิฉันไป 20,000 กว่าบาทแล้วดิฉันคุยทุกวันนะใช้ถูกไหมคะหน้าดีขึ้นไหมคะชิ้นนั้นเป็นยังไงชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3ใช้ถูกจนกระทั่งเขาใช้ถูกใช้คล่อง1เดือนผ่านไปของเขาหมดดิฉันต้องไปส่งเอง ทั้งที่เราก็คุยกันสนิทสนมรักใคร่ชอบพอโอ้โหแบบดีกันมากเลยดิฉันบอกเขาไม่เคยเห็นหน้าดิฉันแต่คุยกันแล้วถูกใจ เอาของไปส่งทำไงดีอย่าหน้าดำนะคะอย่าตกใจนะคะอย่าโกรธอย่าว่านะคะกำลังรักษานะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครีมหมดก็ไปส่งพอดิฉันลงจากรถไปเดินน่ะเขาถามว่ามาหาใครบอกว่าแม่คุณบัวไง มาส่งหิ้วถุงคังเซนไปด้วย เขาไปเก็บของเขามาทั้งหมดเลยบอกขอคืน กลัวจะใช้แล้วหน้าดำเหมือนดิฉัน ทุกท่านขาถ้าเป็นท่านน่ะจะทำหรือจะท้อคะ จะทำหรือจะท้อคะ ทั้งห้องเนี่ยทั้งหน้าสวยหน้าใสกว่าดิฉันมีโอกาสดีกว่าดิฉันทำไมท่านไม่ใช้ความพยายามทำต่อไปให้ได้50 ล้านเหมือนดิฉันล่ะคะ หน้าดำๆยังทำได้ตั้ง50 ล้านแล้วหน้าสวยหน้าใสทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ เคล็ดลับในการทำธุรกิจคังเซนของดิฉันนะคะ ทุนก็ไม่มี สวยก็ไม่สวย ดิฉันทำยังไง ทุนไม่มีทำไงทราบไหมดิฉันชวนคนสมัครชวนคนสมัครชวนคนสมัครและให้เขาไปซื้อสินค้าในศูนย์เพราะเขาสั่งสินค้า 20,000 11,000 20,000 ดิฉันไม่มีเงินที่จะไปซื้อให้เขาแล้วดิฉันก็สปอนเซอร์ชวนคนชวนคนชวนคนแล้วบอกมาซื้อตรงนี้นะคะชวนชวนชวนแล้วมาซื้อตรงนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีทุนใช้วิธีเดียวกับดิฉันนี่ชวนคนค่ะสาธิตสาธิตชวนชวนแล้วให้มาซื้อที่ศูนย์ชวนชวนชวนแล้วมาซื้อที่ศูนย์ในที่สุดเดือนแรกนะคะดิฉันทำแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเข้ามาปลายเดือนไม่กี่วันก็ปิดยอดดิฉันก็มีรายได้มา595 บาทดิฉันหวังว่าจะได้สักเดือนละ 5,000 เพื่อมารักษาฝ้าเข้าบ้านไหนเขาก็ว่าหน้าดำหน้าดำเป็นฝ้าหน้าดำหน้าดำนะคะก็อยากจะให้ใช้ปรากฏว่าได้มา595 บาทมันน้อยไปแสดงว่าเราชวนคนได้น้อยไปเดือนที่2ดิฉันตั้งเป้าเลยทุกท่านค่ะท่านต้องมีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเดือนที่2ดิฉันตั้งเป้าเลยว่าจะต้องชวนคนสมัครวันละ3คนนะคะ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จดิฉันก็เข้าบริษัทนะคะเข้าบริษัทแล้วก็ถือหนังสือคังเซนวารสารคังเซนไป1เล่มเข้าไปในบริษัทดิฉันไม่รู้จักใครเลย แต่ดิฉันอยากจะรู้ว่าบริษัทคังเซนมีตัวตนจริงหรือเปล่าเพราะดิฉันสมัครมาแล้ว20บริษัทโดนหลอกทั้งหมด บริษัทคังเซนเป็นบริษัทที่21ดิฉันก็เลยเข้าบริษัท ถือหนังสือไปเล่มหนึ่งอ่านไปตลอดทางเลยนะคะพอไปถึงปุ๊บไปเจอผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาเหมือนคนในหนังสือเป๊ะเลยดิฉันก็ ขอโทษนะคะคุณพี่คุณพี่ใช่คนในหนังสือไหมคะเขาก็ดูใช่นะคะนั่นคือท่านข่าวสตาร์วัลลภส่งประชาปรบมือท่านด้วยค่ะ ดิฉันก็ถามว่าพี่คะพี่ได้ลงหนังสือเนี่ยรายได้พี่เท่าไหร่ ท่านข่าวสตาร์วัลลภไม่ตอบท่านควักเช็คในกระเป๋า ออกมาให้ดู 660,000 กว่าบาทโอ้ยดีใจเหมือนเงินตัวเองเลยนะคะคุณขามันดีใจนะ โอ้ยมันมี โอ้ย600,000 กว่าบาทเลยพี่หนูขอเดือนละ100,000ท่านข่าววัลลภถามว่าพูดจริงหรือพูดเล่นพูดจริงค่ะพี่ต้องการเร็วๆหรือช้าๆด่วนที่สุด ด่วนที่สุดเพราะตอนนั้นดิฉันเป็นหนี้โดนฟ้องล้มละลายหมายศาลมาแปะหน้าบ้านดิฉันต้องขับรถไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปไหนก็ได้ที่ไม่ต้องอยู่บ้านเพราะว่าอยู่บ้านแล้วมันเครียดค่ะจดหมายทวงหนี้ก็มาทุกวันทุกวันทุกวัน หมายศาลก็มาแปะหน้าบ้านนะคะหมายศาลครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ดิฉันก็เลยส่งลูกซึ่งมีลูกอยู่คนเดียวส่งลูกเรียนนิติศาสตร์ ให้เป็นทนายความต้องมาว่าความให้แม่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมลูกสาวดิฉันถึงเป็นผู้หญิงทำไมถึงเรียนนิติศาสตร์แล้วจบออกมาเป็นทนายความต้องมาว่าความให้แม่เพราะแม่เป็นหนี้แม่ต้องขึ้นศาลนะคะให้ลูกช่วยนะคะน่ะดิฉันก็ไปเจอท่านข่าวสาวันลบพี่หนูขอเดือนละ100,000แหละท่านข่าวสาวันลบก็หนูต้องทำไงบ้างพี่บอกมาเลยท่านข่าวสาวันลบบอกชวนคนสมัครวันละ3คนขายของวันละ3ชิ้นได้ไหมได้ค่ะกลับเมืองกาญเลยค่ะสมัยนั้นนะคะการอบรมก็ไม่ดีไม่มีระบบ ESS เหมือนเดี๋ยวนี้หรอกนะคะระบบเดาเอาลองผิดลองถูกดิ <laughs> เดาผิดเดาถูกเอาค่ะก็ไปอ่านแผ่นพับถังหลงให้เขาฟังบ้าน1บ้าน2บ้าน3บ้าน4บ้าน5ไม่มีใครซื้อสักบ้านเดียวนะคะ มันมีทุกโรคเลยมีหลายโรคมากเลยก็มาหาท่านข่าวสตาวันลบบอกว่าหนูขายไม่ได้เลยค่ะทำไงดีคะท่านข่าวสตาวันลบถามว่าหนูไปทำไงล่ะหนูอ่านทุกตัวเลยค่ะหนูอ่านทุกบรรทัดเลยค่ะลูกเขาไม่ซื้อหรอกเพราะมันหลายโรคเกินไป เขาเป็นเบาหวานก็พูดเบาหวานเป็นเฉพาะโรคไปอย่าไปพูดทุกโรคอ่ะท่านข่าวสตาวันลบก็สอนการขายสินค้าแล้วก็สอนแผนการตลาดทุกท่านค่ะ ข่าวสตาร์กว่าจะกลับบ้าน4 ทุ่ม 4 ทุ่มกับข่าวสตาร์มาถึงบ้านข่าวสตาร์ยังไม่ได้ทานข้าวข่าวสตาร์ยังไม่ได้อาบน้ำดิฉันก็ต้องให้ท่านทานข้าวให้ท่านอาบน้ำก่อนแล้วค่อยเริ่มต้นสอนดิฉันท่านสอนแผนการตลาดให้กับดิฉัน ตั้งแต่ พอประมาณเกือบเที่ยงคืนนะคะ5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนนะคะสอนแล้วให้ดิฉันขึ้นมาพูดท่านพูดแล้วให้ดิฉันขึ้นมาพูดท่านพูดแล้วให้ดิฉันขึ้นมาพูด คนเป็นหนี้สมองมันเสื่อมมันไม่จำ ตั้งใจตั้งใจแต่มันไม่จำเข้าใจไหมมันไม่จำลูกก็กำลังเรียนเดี๋ยวก็เทอมเดี๋ยวก็เทอมเดี๋ยวก็เทอมนะคะ หมายศาลก็มาแปะหน้าบ้านรถก็11 เดือนไม่ได้ผ่อนจะยึดอยู่แล้ว หนี้สินอีลุงตุงนางมากเลยค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้คนเป็นหนี้หน่อยนะคะ มีเคล็ดลับคนที่ไม่ได้ผ่อนรถหลายๆเดือนอยากรู้ไหมทำไงไม่โดนยึด อยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากจะบอกไม่อยากไม่บอก อ้าวค่ะจะเล่าให้ฟังผู้เชี่ยวชาญสมัยก่อนนะคะ ผู้เชี่ยวชาญในการเป็นหนี้นะคะรถไม่ได้ผ่อนเขาก็จะต้องมายึดจริงไหม กฎหมายนะคะเขาไม่ให้ยึดตอนกลางคืนเขาต้องยึดตอนกลางวัน กลางวันไม่ต้องขับคลุมผ้าไว้เลย แล้วอย่าคลุมไว้บ้านตัวเองเพราะเจ้าหนี้มามันเห็นไงใช่ไหมไฟแนนซ์มามันรู้จักบ้านเลขที่เรามันดูในหนังสือสัญญาใช่ไหมไปจอดไว้บ้านคนอื่นคลุมผ้าซะแล้วเราก็นั่งรถเมล์รถไฟมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ไปทำคังเซนไปชวนคนทำคังเซนแต่ว่าก่อนจะไปชวนกรุณาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญท่านคาวสตาแม่ทีมเรานั่นแหละคือผู้เชี่ยวชาญดิฉันก็ไปเรียนกับท่านคาวสตาวันลบนะท่านคาวสตาวันลบก็เอาใหม่ใช้ไม่ได้พูดอีกพูดใหม่พูดใหม่พูดอีกใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำไงไม่น่าหลวมตัวมาเลย <laughs> อยู่บ้านก็นอนสบายไปแล้วนะคะลำบากชั่วครู่แต่สบายชั่วโคตรค่ะทุกท่านค่ะดิฉันไปฝึก พูดแผนกับท่านคาวสตาวันลบครั้งเดียว ครั้งเดียวแล้วก็กลับมาออกจากบ้านท่านคาวสตาวันลบประมาณตี 3ท่านก็บอกนอนก่อนนอนก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยไปไม่ได้ค่ะหนูจะรีบไปทำงานเพื่อให้หลุดหนี้ จากนครปฐมไปถึงเมืองกาญคุณขารถดิฉันก็เป็นรถมีล่าคันเล็กๆรู้จักไหมคะรถคันเล็กๆสั้นๆนะคะนั่นแหละเป็นรถประจำตัวของดิฉันเลยค่ะประจำตำแหน่ง <laughs> นะคะคันก็เล็กมืดก็มืดฝนก็ตกขับรถจากนครปฐมกว่าจะถึงเมืองกาญนะคะทุกท่านขา ขี้ดินน่ะขี้ดินขี้โคลนน่ะมันกระเด็นกระเด็นกระเด็นมาปิดไฟรถดิฉัน มองทางก็ไม่เห็น ทำไงก็จอดปั๊มจอดปั๊มล้างไฟรถจอดปั๊มล้างไฟรถ พอใกล้จะถึงเมืองกาญเป็นเมืองชายแดนปั๊มก็ไม่ค่อยจะมี ใกล้จะตี 4แล้วอะ ดิฉันก็จอดรถข้างทางฝนก็ตกมองทางก็ไม่เห็นนะคะจอดรถแล้วดิฉันจะกรอกน้ำจากปั๊มมาใส่ขวดน้ำโพลาริสมาจอดรถล้างไฟรถล้างไฟรถแล้วก็ขับต่อไปอ้าวเดี๋ยวขี้โคลนกระเด็นมาอีกอ้าวก็จอดน้ำล้างไฟรถ กว่าจะถึงบ้านนะคะ ฝนก็ตกตัวก็เปียก ดึกก็ดึกง่วงก็ง่วง ในวันนั้นระหว่างน้ำฝนกับน้ำตาไม่ทราบว่าอะไรไหลมามากกว่ากัน ดิฉันกัดฟันสู้เลยบอกตัวเองว่าต้องสู้ถ้ามีตังค์ฉันจะซื้อรถคันใหญ่ วันนี้ดิฉันขับ Ford Everest ขับ Ford Everest คันใหญ่เลยนะคะ น้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัวฝนตกก็ไม่ต้องกลัวดีไหมคะ ถ้าเป็นท่านท่านจะทำหรือจะท้อคะ จะทำหรือจะท้อคะ ทำนะคะทำก็ต้องทำอย่างถูกต้องถูกวิธีถ้าท่านทำไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีก็เหนื่อยฟรีค่ะและตอนนี้มีระบบ ESS มาช่วยดีไหมคะ ระบบ ESS นั้นสุดยอดจะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วจะช่วยให้ท่านรวยเร็วดีไหม จะใช้ระบบไหม จะใช้ระบบทำงานหรือใช้ตัวเองทำงาน จะใช้ระบบทำงานหรือใช้ตัวเองทำงาน ใช้ระบบทำงานนะคะท่านจะได้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วแล้วก็แผนการตลาดของบริษัทคังเซนนะ จ่ายลึกสุดๆทั้งลึกและกว้างจ่ายสุดๆนะคะเดือนละ55ล้านบาทปรารถนาไหมคะ ปรารถนาไหมคะ ถ้าท่านใช้ระบบ ESS นะท่านมีโอกาสได้เดือนละ55ล้านบาท แน่นอนแต่ถ้าท่านไม่ใช้ระบบก็อาจจะได้เดือนละ55ล้านบาทแต่ต้องรอชาติหน้า มันใช้เวลานานมากค่ะ เพราะฉะนั้นทุกท่านค่ะถ้าอยากรวยให้เร็วรวยและให้พ่อแม่เราได้มาเห็นความสำเร็จของเราในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านต้องรีบใช้ระบบค่ะใช้ระบบทำงานเพื่อท่านจะได้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วดิฉันอยากจะให้เคล็ดลับเอาไว้นะคะ ไปหาคนไปชวนคนลง home meeting ลง home meeting แล้วทำแบบที่ท่านข่าวประกอบทำเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านข่าวประกอบนะคะก็ท่านก็สาธิต bean สตรอเบอรี่นะคะดิฉันก็จะสาธิต10อย่างนะคะเวลาดิฉันลงไปตาม home meeting ไปตามบ้านคนนะคะ อยากจะบอกว่า เคล็ดลับในการชวนคนให้ประสบความสำเร็จควรจะชวนคนแบบไหนบ้าง สินค้าคังเซน200กว่าชนิดมีเครื่องสำอางเยอะไหม เยอะ ในเมื่อมีเครื่องสำอางเยอะคนที่จะขายเครื่องสำอางให้เราก็คือร้านเสริมสวย เสียใจใช่ไหมคนที่ไม่ได้พูดนะคะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครพูด ใครต้องการเดือนนั้น1ล้านบาทนะให้ปลุกยักษ์ขึ้นมายักษ์ในตัวของเราเนี่ยจะช่วยให้เรามีพลังและช่วยเรามีรายได้เดือนละ1ล้านบาทนะคะวิธีการปลุกยักษ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ดิฉันใช้แล้วได้ผลก็คือให้เรานะคะตะโกนออกจากช่องท้องเอาลมออกมาเลย เราทำได้เราทำได้เราทำได้โอ้ รวยรวยรวยถ้าใครตะโกนแล้วขนลุกนะคนนั้นแหละจะได้ก่อน โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงถ้าใครตะโกนแล้วขนลุกนะขอให้ได้เดือนละ1ล้านบาทจะตะโกนไหมคะ ฝั่งนี้พร้อมไหม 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 อ้าว1 2 3เราทำได้เราทำได้เราทำได้โอ้ รวย รวยรวยรวยปรบมือค่ะ อุ้ยขนลุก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 ไหมคะ อุ้ยขนลุกขนลุกมากๆเลยถ้าทั้งห้องได้เดือนละล้านบาทเนี่ยนะคิดว่ายอดคังเซนกี่หมื่นล้านจริงไหมพวกเรา จะสู้หรือไม่สู้ จะทำหรือไม่ทำ ทำจริงหรือทำเล่น ทำคังเซน และขอให้ได้เดือนละ1ล้านบาทแล้วพบกันที่ตำแหน่งข่าวสารสวัสดีค่ะ